โลด
ยิง
ว้าว
세상에 넌 하나뿐인걸. 근데 왜 이래 네 얼굴에 침 뱉니?
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง My K B K
ใครไม่เก่ง
เคยไม่เคน
เป็นอะไร
มีเคนจ้า คือหนูต้องบิวอารมณ์ตัวเองก่อนแบบนี้ให้มันมาก่อนใช่ มันต้องเข้ายานประมาณครึ่งชั่วโมงใช่นะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็กลับมาทำ reaction อีกแล้ว reaction คืออะไร reaction อีกแล้วนะคะ นั่นคือการ reaction งาน MAMA สองพันยี่สิบ นะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นใน part ของฝั่งบอยแบนด์กันบ้างนะคะ ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ทุกคนก็จะได้ดูนะคะ อย่างที่คนรู้นะคะว่างานมาม่านี่ก็คืออยู่กับพวกเหล่าติ่งทุกคนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่แบบเราออกมาอ้วยอ้วยก็มีงานมาม่าแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ล้อเล่นนะคะแต่ปีนี้ก็แบบว่าศิลปินมากันมากมายเลยนะคะ มีวงเมนใครมากันบ้างไหมขอถามหน่อย
มี
Treasure
เอ็น ซี ที
เอ็น ซี ที บี ที เอส
บี ที เอส
บี ที เอส The Boy ไม่มีอ่ะ
Stray Kids Stray Kids
อ่า Stray Kids นะคะก็มีแบบหลากหลายมากมายมากจริงๆนะคะ ซึ่งของฉันก็มีเมนมาเหมือนกันแต่มาเป็นแบบ feel แบบรับรางวัลเฉยๆ ก็คือซูยองนะคะ มาเป็นแบบใส่ชุดสีแดงมา
เออสวยมาก
สวยอยู่
ขอบคุณค่ะ
สุยอง
โซขอบคุณขอบคุณแทนโซนทุกคนไง ไม่คือถ้าจะขอบคุณว่าฉันสวยอันคือไม่ต้องแล้วเพราะรู้ตัวเองอยู่แล้วไง ไม่ต้องพูดเยอะพูดหลายทีแล้วก็ได้
เราเริ่มดีนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไป reaction The Boyz กันดีกว่านะคะ เพราะว่ามีคน request มาให้ฉันรีก็คืออีพี่นิกเอง เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้แผล ซึ่งนางเป็นแฟนคลับ The Boyz จากที่ The Boyz ไปแข่งรายการ King Road to Kingdom มาเธอ ช่วงไปสมุยนั้นที่นางแบบอวยไม่หยุด
อืม
ว่าแบบเออ วงนี้ performance ดีแล้วก็เป็นผู้ชนะจาก Kingdom Road to Kingdom ด้วยค่ะปรบมือค่ะ ซึ่งชาตรงนี้คือมีรู้จักใครบ้างไหม
อืม
เออเราเราเป็น feel muggle นะคะ เราแบบไม่ไม่ไม่รู้จักใครเลย แต่ว่าแบบจะมาดูว่าคือชื่อเรื่อง performance แล้วก็เป็นผู้ชนะจากอันนั้นนี่แบบจะปังขนาดไหนอะไรแบบนี้นะคะทำแล้วก็ไปเรียนเลยค่ะ
มันต้องเออ
let's go
Open the gate of hell.
เปิดประตูนรกเหรอ
งานสุดจริง
The beginning of the end.
มันอีก
เปิดประตูสู่นรกเหรอ
อืม Open the gate อะ to the hell เปิดประตูนรกเหรอทางเข้า
โอ้ ซี จี ปังนะ
จริง อื
อืม
ม
โอ
อื้
นั่งบัลลังก์หมดเลยเด้อโอ้ยดุอ่ะ
ม หัวครับ
ดูแบดแบดอืม
ชุดสวยจัง โอ
เหมือน้เป็นคิงปะ
น่าจะ
เป็นคิงอ๋อที่นางชนะไงใช่ไหม
อืมอืมอืม
อืม
เออเป็น
เหมือนอันเดียว Stray Kids เลยอ่ะ
เหมือนเป็นเรื่องราวเดียวกัน
อ๋อเป็น story ต่อกันใช่ไหมอ่าใช่นี่ไงอันนี้ของ Stray Kids ตอนแรกแล้วนี่ของนางแล้วก็ชอบ ATEEZ น่าจะอันนี้แน่เลย อุ้ยเก๋จัง ไม่ใส่ด้วยนะ
นางกำลังแย่งชิงมงกุฎกัน
น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่ เก๋นะ
โอ้
เออ
ถ้าคุณ
โอ้
อินโน inner
เสื้อสวยจังนะ ชอบจังชอบไอตัวไอ้นั่นอะข้างบนอะ ไอตัวไอ้นั่นโอ้
เล่นใหญ่ไม่ไหว
ใส่เสลียงไป ถ้าล้อหมุนจะเก่งมากเลยนี่จะเก๋มากเลยล้อหมุนด้วย
อืม
อุ้ยชุด backup ก็สวยนะเธอ ว้าว
เออ
ข้างหลังขาวมาก
หล่อจังคนเนี้ย
หล่อมาก โอ้ เหมือนราชวงศ์อะไรสักอย่าง
คนนี้ก็หล่อ
อืม
โอ้
โอ้ ตัวเล็กจังคนนี้
เหมือนเดินกับที่เลย
อืม
มีลูกอ๋อมีลูกด้วยนะเหมือนแบบวิ่งเออใช่ เออ อุ้ยวิ่งลงมาแล้วก็วิ่งต่อเธอ อ๋อเออเพลงนี้คุณคุณแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ inner เนาะ
ทำ stage ดีจัง
จริง
อืมโอ้
คุณก็หล่อ มีกี่คนนี้วงนี้รู้ไหม
เอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันเลย
เห็นหน้าคนเมื่อกี้แล้วนึกถึง feel เจโน่
อุ้ยนี่ก็หล่ออะไรนี่
โอ้
เราทุกคน
คนนี้หล่อมากเลยอะ
จริง เชื่ออะไรบอกได้นะคะทุกคนวินาทีที่เท่าไหร่
ขายขายของได้เลยนะคะ
ห้า
โอ้คนนี้ก็ดี
โอ้ยคนนั้นหล่อจังผมไฮไลท์อ่ะ
ใช่ใช่
ผมแดงก็หล่อแต่ว่า คน
ดีไปหมดเลยเนี่ยตรงนี้ โอ้นี่ก็หล่อ
โอ้ยเพลิง เลิศ
ยิง
ว้าว โอ้ โห หล่อจริงโอ้ซีนนี้ตายโหง
โอ้
ตายโหงแล้ว
อลังมาก
นี่แหละของจริงค่ะ
ไม่แปลกที่ชนะ
จริง แล้วแล้ว
คือ
Road to Kingdom stage แข่งกันตายโหงแบบตายได้ตายกันเธอ
จริงโอ้คนนี้ก็หล่อ
โอ้ยอะไรนี่ พี่แต่คนหล่อบ้าไปแล้ว
ชอบอันนั้นข้างหลังจัง
แล้วข้างบนเหมือนเขาเขากำลังสู้
บั้งไฟพญานาค
อืม
กันอ่ะ <laughs> มากเลย
ชอบความมีไฟเหรอเมื่อกี้อ่ะ
อืม
เขากำลังสู้กัน
กระโดดลงมาอ้าว
โอ้
กี่คนน่ะ
กี่คนน่ะ
คนนี้หล่อจังเลย
เอ อ
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
อ่ะผมไฮไลท์
สิบสิบคนขึ้นไปแน่เลยอ่ะ
คนนี้ก็คนนี้ก็ดีอ่ะ
ผมน้ำเงินก็หล่อ
หล่อทุกคน
มีสมาชิกเยอะอยู่
ให้ตายเถอะ
โอ้
สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดหรอ
เออสิบเอ็ดคนที่เห็นตรงนี้
อุ้ยอุ้ยตายตายตายเต็งเต็ง
อุ้ยชุด แต่สวยนะเธอเป็นซีทูที่แบบมีข้างในแล้วแบบอันนั้นสวยมาก
อุ้ย
โอ้ท่าเต้น
พร้อม อื
backup มาดิ
ม inner ผมแดงคือ โอ้ โอ้ย
โอ้คนเนี้ยคนเนี้ย
เออ
หล่อจริง
เดี๋ยวคนนี้คนนี้ด้วย
ขี้เล่นอ่ะดูขี้เล่นอ่ะ
นี่ก็หล่อ
เฮ้ยหล่อจัง
หล่อจริง เออ
เออ
โอ้สุดยอดเฮ้ยผม
อย่าทำเอิด
อย่าทำเอิดจริงตรงนี้
น้อง โอ้ยขนลุก
เต็มที่มาก ชอบบังไฟที่สุดแล้วดีอ่ะไม่ผิดหวังเธอ
ใช
ฉันอยากดูไอ้นั้นเลยอ่ะ
่
Road to Kingdom อ่ะอยากรู้ว่า stage อื่นๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ เออมันแข่งขันสูงมากอะไรกันนั้นแบบ
อื
บอยแบนด์ทุกคนแบบจัดเต็มมากจริงๆแล้วเขานั้นได้ชนะมาที่จริงคือที่จริงกัน
ม
ไม่ได้เป็นม้ามืดเลยนะ The Boyz เนี่ยแบบเป็นแบบปกติเลยม้ามืดเขาแบบคนที่เขาวางแผนไว้แล้วน่าจะเป็นเพนตากอนอะไรแบบนี้เลยเพนตากอนก็ไปเออใช่แต่น้องก็แบบต่อสู้จนชนะขึ้นมาได้อะไรแบบนี้
อ๋อ
ดีจริง
คนหล่อเยอะมาก
คนหล่อเยอะจริงคือตอนแรกคิดว่าชนะคิดว่ามีแบบ แปดคนเก้าคนอะไรแบบนี้ที่จริงมีสิบเอ็ดคนสิบเอ็ดคนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่บน
อ่า
stage ที่นับได้สิบเอ็ดคน แล้วก็ว่าแล้วทำไม scene ตัดไป scene นี้แล้วแบบเอ้าคนนี้อีกแล้วทำไมไม่เห็นเมื่อกี้อะไรแบบนี้เข้าใจไหมพอตัดไปเอ้ามาแต่ไหนเหลาคนนี้อะไรแบบนี้แล้วก็ข้างล่างก็คนเยอะอยู่แล้วแล้วไอ scene ที่แบบว่าขึ้นไปยืนบนนั้นสองคนนะแล้วก็โดดลงไปใช่ไหมแล้วก็พอมาข้างล่างมีคนเยอะแล้ว
อ่าอ่า
ก็เป็นอีกคนหนึ่ง
กี่คนกันนี้อะไรแบบนี้แบบ
เออ
มากี่คนกันแน่อะไรแบบนี้เออสิบเอ็ดคนสมาชิกเยอะอยู่เหมือนกันจริง
จริง นั่นหล่อมากเลย
แต่ดีอ่ะทำดี
ดีดีดี หวังว่าจะตกแฟนได้เยอะๆอะไรแบบนี้เอออยาก
จริง
คือวงดูแบบมีของอ่ะ
อยากเห็นวงแบบ ใช่ใช่วงมีของวงแบบเก่งๆแบบนี้แบบได้รับการ support ดีๆอะไรแบบนี้
inner ดี performance ดี
จริง
ดีจริง
มาก
Road to Kingdom หลอมมาดีด้วยแหละเธอแบบมันดีจริงๆการแข่งขันมันนะคะ ยังไงก็แฟนคลับของวงที่เรา react ไปนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะที่เห็นยังไงบ้างแล้วก็ชอบ stage ของวงไหนกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย